เขาน่าจะแบบไม่งงเหมือน พวก อันนั้นหรอกเนาะ แบบอันนั้นอะงง อันนี้น่าจะ ง่ายๆแล้วเรื่องคนคนเดียวเราก็ต้องเข้าตรงนี้ Midnight Babysitter นะคะ หวังว่า 10 นาฬิกา 10 โมงอะไร 10 โมงอะไรดึกขนาดนี้ บ้านดูเหมือนจะเงียบ พ่อแม่บอกคุณว่าให้ปล่อยตัวฮะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะออกไปแล้ว แปลกๆไฟทั้งหมดดับฉันควรเปิดไฟบางอัน เปิดที่ไหนเหรอคะคุณน้าเปิดไฟ เราต้องเข้าอ๋อต้องเข้าบ้านนี่ไง เขามีอันนี้อ่ะอันนี้ง่าย มาก เราจะไม่พูดนะ เราจะไม่พูด เขาให้เราเปิดไฟก่อนฮะ เรามาเป็นพี่เลี้ยงเด็กในบ้านแห่งนี้ และพ่อแม่เด็กเขาก็ออกไปแล้ว มันดีกว่าเด็กที่ฉันกำลังเลี้ยง เด็กอยู่ที่ไหน เธอคิดว่าพวกเขา ลิลลี่อยู่ที่ไหนลิลลี่ไอ้ลิลลี่อยู่ไหนฉันคือพี่เลี้ยงคนใหม่ของคุณ แนะนำ ตัวเองให้ลิลลี่ ลิลลี่อยู่นู่น สวัสดีลิลลี่ ลิลลี่ทำไมมอมจังอะลูก สวัสดีฉันลิลลี่ ฉันหิวมาก มอมจังเลยลูก ทำอาหารให้ฉันกินหน่อย ตรวจสอบห้องครัวเพื่อทำอาหาร เธอต้องหาอาหารให้มันกินไอ้ลิลลี่ โอ้ยอยู่ฝั่งโน้นนี่นะ หรือเปล่าเอ่ย มีนม มีนมมันเนี่ย ตรวจสอบห้องครัวก่อนนะทุกคน ไม่มีอาหารเลย ลิลลี่บอกว่ามันอยากกินพิซซ่า ฉันว่าฉันสามารถสั่งพิซซ่าให้เธอได้นะ แล้วเราก็จะไปโทรศัพท์ คุณต้องการอะไร คุณต้องการสั่งอะไร นี่คุณ พูดฉันเล่น พูดเล่นเหรอ หมายถึงอะไร ฉันไม่ได้ล้อเล่น ใช่แน่นอน ได้เผาไหม้มาหลายปีแล้ว ไม่ตลกเลย แล้วก็โดนตัดสายไปนะคะ อุ้ย Let's play game. คุณซ่อนเดี๋ยวฉันหา อ้าว ไฟไหม้ Ready or not Lily โอ้พระเจ้า นี่มันน่ากลัวจริงๆ แก้ไขเบเกอร์ เบเกอร์อยู่ไหน อยู่ใต้ดิน ไปไงวะเนี่ย ใต้ดินนี่เข้าฝั่งอะไรวะ ไม่ชอบเกมนี้ลิลลี่ Where did you go? I need to find Lily. ค้นหาทุกห้องเพื่อหาลิลลี่ ลิลลี่ หาบันไดขึ้นก่อนอันดับแรกอะ หาไม่เจอ เมื่อกี้ลงมาฝั่งไหน ไม่ใช่ห้องนี้ฮะ แต่ก็ห้องเมื่อกี้นี่ปะ หรือว่ามีอีกชั้นหนึ่ง ตอนนี้เราต้องหาลิลลี่ก่อนนะคะ ค้นหาลิลลี่ค่ะทุกคน ลิลลี่มันดื้อ ถ้าอยู่ชั้นบน ชั้นบนบันไดไปชั้นบนนี่อยู่ฝั่งไหนหรอ ตรงนี้ Where is she? เขาอยู่ไหน I heard that. อยู่ชั้นล่าง ลิลลี่ ลิลลี่ดื้อจังเลย ลิลลี่ อยู่ไหนวะบันได หาบันไดลงก่อน ลืม โอ้ย ไม่ใช่ฝั่งนี้ ทุกคนเราลืม โอเค ลิลลี่ ลิลลี่มันอยู่ไหน She is got around here. ลิลลี่ไปทำอะไรอยู่ข้างนอก ฉันทิ้งตุ๊กตาของฉันไว้ข้างนอก อะไรอีก เกิดอะไรขึ้นอีก เก็บตุ๊กตา แล้วเอาไปทิ้งไว้อะไรข้างนอกตั้งหลายตัวนะ เก็บตุ๊กตาลิลลี่ ตั้ง5ตัวทุกคน เล่นอะไรคนเดียวตั้ง5ตัว คุณพลาดอย่างแรกอะไรเนี่ยแปลอะไรให้ฉัน I think it's down in basement. Please get it. บอกให้เราลงไปข้างล่าง ให้เราลงไปห้องใต้ดินอีกแล้ว ลิลลี่ ห้องใต้ดินฝั่งไหนแล้วลืมแล้วนะ เราลืม ไม่ใช่ฝั่งนี้ อยู่ไหนนะ ค้นหากล่องในชั้นใต้ดิน ค้นหาตุ๊กตาให้ลิลลี่ ลิลลี่หลอกคนแก่ลิลลี่ แต่มันหานานจังวะ It's not down here. มันดึกมากแล้วนะลิลลี่ อยู่ควรไปนอนได้แล้วนะลิลลี่นะ ตกใจหมด ฉันพบดอลลี่ของฉัน I don't want to go to sleep. ฉันไม่ต้องการไปนอน ฉันไม่อยากนอน ฉันต้องการเล่น ตลอดไป มาเล่นกับฉันเถอะ เฮ้ย หนีออกจากบ้านนี่คุณต้องหนีฝั่งไหนวะเนี่ย ไปกันครับเต้ง เฮ้ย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 กระตุกได้ไงอ่ะอ้า อะไรเนี่ย กระตุกทำไม มิดไนท์แล้วไงต่อ อะไรของมันวะ What am I even supposed to do? ลิลลี่มันเป็น ghost หรือปีศาจ นี่คือเกมสุดท้ายก่อนที่ฉันจะฆ่าคุณละ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน You have 1 minute. Run. วิ่งให้ เอ้ย ค้นหากระดูกของลิลลี่ 10ที่เลยเหรอแก เออไม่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  สวัสดีนะทุกคนพิมพ์คุยกันได้ค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้เปิดซีรีส์อะ โอ้โหแล้วแม่งเยอะจังวะ จะหาทันปะก่อน ไม่ทันแน่ <laughs> ไปฝั่งนี้ดีกว่าทุกคน ลิลลี่มันนั่งอยู่ ต้องหาอีกตั้ง8อันอะ คิดดูดิ สี่สามสอง ไม่ได้ไม่ได้โอ้ well.